บรรพบุรุษเขมรคือตัวตะกวด ปรากฏอยู่ในพงศาวดารเขมร เมื่อคราวที่พระพุทธเจ้าเสด็จมาโปรดเวไนยสัตว์ณดินแดนนี้ในสมัยพุทธกาลได้พบกับตัวตะกวดที่มีลิ้นสองแฉกตัวหนึ่ง ที่มีใจศรัทธาต่อพระตถาคตได้เข้ามากราบถวายบังคม และร่วมสดับฟังธรรมพร้อมกับพญานาคและเทวดา พระพุทธองค์ทรงให้คำพุทธพยากรณ์ไว้ว่า ต่อไปเกาะโคกนี้จะงอกเป็นแผ่นดิน ตะกวดตัวนี้ในภายภาคหน้าจะได้เกิดมาเป็นกษัตริย์ครองกรุงอินทปรัตถนคร และลูกหลานจะได้ครองต่อมาที่ชื่อว่ากรุงกัมพูชาธิบดี และบรรดาผู้คนในราชธานีนี้จะพูดจาสิ่งใดๆไม่ค่อยยั่งยืน หรือไม่อยู่ในสัตยานุสัตย์เพราะบูรพกษัตริย์ตั้งต้นแผ่นดินนี้กำเนิดมาจากตะกวดอันมีลิ้นแฝดแตกแยกออกเป็นสองซีก